สำหรับมหาสตรีประธานในสูตรในวันนี้เป็นเรื่องของอายตนะบัพคือว่าได้เรื่องอายตนะหวังว่าท่านหลายคงยังจำได้ <c oughs> ที่ผมเคยนำประสูตรสูตรหนึ่งที่กล่าวถึงง,งูเหลือมแก่เมื่อฟังบทอายตนะที่พระท่านไปซ้อมในธรรม ในสมัยพระพุทธกจ้ศพฟังบทัญัตนะแล้วมีความพอใจมากติดใจอยู่ในบทัญัตนะนั้นทั้งทั้งที่ไม่รู้ภาษาว่าภาษานั้นเขาว่ากันยังไงแต่พอใจในเสียงตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาตายจากงูเหลือมแก่ไปเกิดเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นพรหมมาเป็นอเจเกได้ที่ไปจุกญานแล้วต่อมาได้พบพ,บพระอาราหันต์เพียงพระท่านแนะว่าว่าอย่างไงทา,ายตนะหรืมอมยตนะเสียแล้วหรือเท่าน,นี้ก็เกิดความละอายกับใจพระเทศายตนะให้ฟังโดยย่อท่านได้ประสดาบัน ต่อมาอีกเวลาครู่หนึ่งพระเทายตนะโดยพิสดารท่านได้สมเด็จอนาหัตผลเป็นอันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จประทสะุสกุลถ้าเรารู้จักใช้รู้จักประพฤติธปฏิบัติแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็มีผลเป็นพระอาหารหันได้เช่นบทอายตนะนี้สำบทสสำหรับบทอายตนะในมหาปฏิปทานสูตร ผมก็จะขออารัตนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสศีทรงตรัสไว้มากล่าวนำก่อนเสมอว่าท่านตารัสว้ยังไงแล้วก็มาธิบายในการด้าน,ด,านด้านปฏิบัติกันต่อไปทั้งนี้เพื่อจะยกตนออกซิว่าธรรมะที่ผมมาสอนเป็นของผมเป็นผู้สร้างขึ้นถ้าความรู้สึกของผมเป็นอย่างนี้เมื่อไรผมก็ต้องแย่งที่พระเทวทัตยอยู่เมื่อน,นั้น ผมต้องสารมระเทวทัตเลยไม่ทำหรอกไม่เอาไม่ขอไปยั่งที่ท่านอยู่แต่ก็ว่าไม่ได้อาจจะเผลอลงไปมาอะไรก็ได้จงอย่าคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษผมมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าผมยังเดินอยู่เฉียดปากขุมนรกห่างไม่ถึงนิ้ว จนกว่าจะสิ้นลมปราณมาไหลแล้วก็ไม่ได้ไม่ลงนรกมาไหลนั่นแหละจึงจะมีความพอใจว่าเราคนนรกเวลานี้ยังมีความรู้สึกวันๆอยู่เสมอว่าเมื่อเวลาตายลงไปอาจจะไหลลงบปนรกเมื่อไหก็ได้ตอนนี้ไปเขาได้โปรดฟังบทอธยตนะตามพุทธพจน์ทบทพมบาลีจเจ้าพาบาลีเมื่อว่านิดเดียว แล้ขอแปลเป็นภาษาไทยตามสำนวนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าปุณณะจักรังพิกเวภิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหรารติเป็นต้นบาลีเขาว่าเท่านี้เึื่งแปลเป็นภานษาไทยตามสำนวนบาลีฟังยากหน่อยแด้ขอนำมากล่าวให้ท่านั้งหลายได้รับฟัง ว่าดูกนพิสุทธิ์นั้นไหลข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเพื่อ,อยตนะภายในและยตนะภายนอกอย่างละหกเมื่อดูกนพิสุทธิ์นั้นไหลยอย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคืออยตนะภายในและอยตนะภายนอก ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในพระธรรมวินัยนี้ย่อมรู้จักตาด้วยย่อมรู้จักรูปด้วยอันหนึ่งสัญญอดคือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดย่อมเกิดขึ้นอาศัยตาและรูปทั้งสองนั้น,อ,นอันใด ย่อมรู้จักอน,นันด้วยอนหนึ่งความที่สังโยกยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยอันใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยฟังยากนิดนะแต่ก็ฟังไ้เพราะว่าเป็นสำนวนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนต้องว่ากันตามแบบอันหนึ่งความที่สังโยที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใด ย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึง่งความที่สัญญชน์อันตนละสิแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักหูด้วยย่อมรู้จักเสียงด้วยอันหนึง่งสัญญชน์ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียงทั้งสองอย่างนั้นอันใดย่ยอมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญอดความที่สัญญน์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความละสัญญตที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความที่สัญญอดอันตนละสิ้นแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักจมูกด้วยย่อมรู้จักกลิ่นด้วยอันหนึ่งสันโยตย่อมเกิดขึ้นอาศัยจมูกและกลิ่นล้้สองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วยอันหนึ่งสัญโยตอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความละสังโยตที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความที่สัญญาอันตนละแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักลินด้วยล้นย่อมรู้จักรถด,ด้วยอันหนึ่งสัญญาตย่อมเกิดขึ้นอาศัยลินและรถฉันใดสองอย่างอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญชต์ที่อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอ <spe ak efecto> ันหนึ่งส <iniz> ัญญาต์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วเสียอันหนึ่งความละสัญญชต์ที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย หนึ่งความที่สัญญอดันตนละเสร็จแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักกายด้วยย่อมรู้จักโพธัพระิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกายด้วยอหนอึ่งสัญญน์ย่อมเกิดขึ้นอาศัยกายและผพะทัพงะสองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญาตอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความละสัญญาที่เกิดขึ้นเส้นได้แล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความละคือความที่สัญญาต์อันตนละเส้นได้แล้วย่อมไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักใจด้วย ย่อมรู้จักอธรรมารมคือสิ่งที่พึงรู้ด้วยใจด้วยอันหนึ่งสัญญน์ย่อมไม่เกิดขึ้นอาศัยใจและธรรมธรรมารมทั้งสองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นอันหนึ่งความที่สัญญันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสังโยทชี่เกิดขึ้นได้แล้วโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งสังโยน์ที่อันตนละได้แล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยดังนี้พิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเป็นไปภายในย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเป็นไปภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณา, Pascal าเห็นธรมมรมดามคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดเรื่อความคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่ ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแกเธอนั้นแต่เพียงสตว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสตว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือยตนะภายในและยตนะภายนอกดังนี้แลอันนี้เป็นสามนนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสผมก็มีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำมากล่าวไว้เพื่อว่าเป็นการป้องกัน <c oughs> ที่จะให้คนอื่นมีความเข้าใจว่าผมเอาพระธรรมนี้สร้างขึ้นมาเองโดยลำพังนี่เมื่อกี้ว่ากันตามแบบพรมบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ฟังแล้วปวดหัวไหมถ้าฟังตามนี้ก็กลุ่มใจเวลาที่เราจะปฏิบัติเราจะทำยังไง <c oughs> เวลาที่เราปฏิบัติเราก็รวบเอามาใช้เป็นจุดเดียวกันเพื่อเน้นกล่าวว่าตาเห็นรูปใ้ตานั่นเป็นอายตนะภายในรูปนี่เป็นอายตนะภายนอกหูเป็นอายตนะภายใน หูฟังเสียงเสียงสัมผัสหูเสียงแปลยตนะภายนอกจมูกแปลยตนะภายในกลิ่นแปลยตนะภายนอกจะไม่คู่กันจมูกชนกลิ่นหูชนเสียงตาชนรูปแล้วก็ลิ้นชนรสกายชนการสัมผัสใจชนอารมณ์ เป็นน่าตาเห็นรูปรูปสวยติดในรูปลืมไปว่ารูปเนี่ยมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปนใน่ามกลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์หลงไหลไฝ่ฝันในรูปก็เชื่อว่าเป็นการหลงทุกพระรูปกายทั้งหมดเป็นปันจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ หอได้ยินเสียงเสียงเพราะชอบใจแต่ว่าบางเอิญถ้าเสียงไม่เพราะก็สะดุ้งใจ <c oughs> ไม่ชอบใจเป็นอันว่าใช้ไม่ได้ในสองอย่างตาเห็นรูปรูปสวยจงมีความรู้สึกว่ารูปนี้ไม่มีสภาพทรงตัว เมื่อเกิดขึ้นมีความผ่องใสไม่ช้านานเท่าใดไม่ก็มีสภาพเสื่อมโสมแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดพยายามหักห้ามอารมณ์ที่ฝืนต่อความเป็นจริง <c oughs> ที่เราติดในรูปติดในเสียงกันนีแ่แล้วอารมณ์มันฝืนความเป็นจริง ความจริงพระพุทธเจ้าสอนให้ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงเท่านั้นไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรลำบากเป็นของธรรมดาธรรมดาถ้าในยอมรับนับถือกฎของธรรมดาในตอนท้ายที่ก็บอกอยู่แล้วแต่ที่เรามานั่งลำบากมานั่งเป็นทุกข์กันยนีเพราะาเราฝืนกฎธรรมดาเมาในรูป คิดว่ารูปที่เราต้องการ้มันสวยสดงดงามแต่ก็ไม่ได้ดูรูปคนกันก่อนรูปที่เกิดกันก่อนที่มันเก่าแล้วมันโทมลงไปความจริงรูปที่โทมลงไปนั้นมันก็เป็นรูปที่ผ่องใสเป็นรูปที่เราพึงปรารถนาเหมือนกันบางทีย่าผ่องใสดีซสกว่ารูปที่เราปรารถนาในปัจจุบันอันนี้ก็ต้องไปดูประวัติของท่านพระรวัต ว่าพระฤๅวัตท่านคิดยังไงจริงเข้าป่าที่เขาให้พรบอกว่าขอเธอจงมีบุญอย่างกับคุณยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยี่สิบปีท่านถามว่าคนนี้หรือคุณยายเขาบอกว่าชฉบอกไอ้ที่ันง,งอกงขอโทษผมงอกฟันหลุดฟันล้อหนังตกละหลังโกง ตัวเหมือนกับไม้จิ้มผีผีตายซากอย่างนี้นั่แหละคนมีบุญถามว่าเจ้าสาวจะเป็นอย่างนี้ไหมต่อไปในวันหน้าเขาบอกว่าเป็นจ้ะถ้ามีอายุถึงอย่างนี้ท่านเลยคิดถวายบังคมลาหนีบทเลยนี่เนื้อแท้จริงๆมันก็เหี่ยวมันก็ย่นลงไปไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าผู้หญิงมันมีสภาวะเหมือนกันเมื่อตามมองรูปแล้วก็จิต คุมจริงๆมันคุมที่จิตผมขอพูดแบบนักปฏิบัติไม่ขอพูดปริยัติจริงๆไอ้ตะคุมคุมตาคุมหูคุมจมูกคุมลิ้นคุมใจ่ะไม่เต็มพงกายเนี่ยไม่ได้ไปคุมคุมจริงๆคุมที่จิตตัวเดียวมาหาสติปัฏฐานเอาสติเข้าไปคุมจิต คอยเตือนจิตไว้ว่าเจ้าจงอย่าหลงรูปเพรารูปนี้จริงๆเนื้อแท้จริงๆมันไม่มีการทรงตัวเวลานี้เจ้าเห็นรูปที่กำลังพ่องใสก็มีความรักใคร่มีความปรารถนาจงเป็นดูรูปที่เกิดก่อนนี้ที่แมยุมากกว่านี้มีสภาวะเป็นยังไง แล้วมันเสืส่อมโทรมลงไปขนาดนั้นถามเขาว่าไอ้ัยขนาดเดียวกับขนาดนี้เนี่ยเขาผ่องใสหรือว,ว่าเขาสุดโทรมแบบนี้บางทีเขาบอกเขาแย่ผ่องใสกว่านี้อีกนี่เราก็เพิ่งรู้ว่ารูปที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มันก็มีสภาพมันเดียวกันเกิดข,าาขึ้นมาในเบื้องต้นโตเติบขึ้นมาผ่องใสใเต็มที่แล้วก็โทรมไปทีละน้อยดันน้อย ในที่สุดก็สลายตัวและรูปเต็มไปด้วยความสปกปรกหันไปดูโน่นปฏิกูลระบบอาการสามสิสองหันไปพิจารณาท่าสี่หันไปพิจารณานวศีเก้าที่ผ่านมาแล้วเห็นรูปเมื่อเข้าเมื่อไรต้องเอาจิตใจเข้าไปจับสภาวะสามรายการนั้นทันทีว่าเจ้ารูปนี้มันก็เป็นสภาพแบบนั้น แต่ได้ว่ามันไม่ตายอย่างเดียวมันมีความเสียงประณีตสุดเราไม่พึงปรารถนาในมันสำหรับเสียงก็เหมือนกันซึ่งมันไม่มีความหมายสำหรับเราเลยฟังแล้วมันก็ผ่านหูไปมันไม่ทำให้เราร่างกายเราอ้ว,วนขึ้นแล้วมันผอมลง รูปร่างเราไม่สวยฟังเสียงแล้วสวยแรงเราไม่มีฟังเสียงเรามีแรงร่างกายเราพร้อมฟังเสียงแล้วอ้วนร่างกายอ้วนเกินไปฟังเสียงแล้วพร้อมพอดีมันก็ควรยองนับจะยึดถือเป็นสําคัญแต่นี่ฟังเท่าไรมันก็แค่นั้นไอ้ส่วนที่จะเป็นไปมีความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> มันอยู่ที่อารมณ์ของใจจงเป็นผู้ไม่ติดอยู่ในเสียงถือว่าเสียงไม่มีความหมายความสําคัญเดียวเป็นความสุขหรือความทุกข์คืออยู่ที่อารมณ์ของใจที่พิจารณาในธรรมที่ถูกต้องเท่านั้นมาเรื่องของกลิ่นติดกันนักเอกลิ่นแบบนี้ไม่ดีกลิ่นแบบโน้นดีกลิ่นแบบโน้นไม่ดีกลิ่นแบบนั่นดีรวมๆความแล้วมันไม่มีดีสักกลิ่น เพราะว่าไม่ว่ากลิ่นอะไรทั้งหมดสัมผัสประสาทหูแล้วมันก็หายไปเป็นอันว่าไม่เกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็ไปอนัตาสลายตัวไปในสุดเหมือนกับเสียงนั่นแหละแต่ว่ามันที่ขังอยู่ในจิตเพราะจิตมันจําแต่ความจริงเสียงมันไปแล้วกลิ่นมันไปแล้วแต่จิตมันจําจิตมันเกาะทั้งทั้งสิภาวะอย่างนั้นมันไม่มีไอเสียงก็หายไปแล้วไอกลิ่นก็หายไปแล้วแต่จิตมันดึงใจเขาไว้ ว่าพอใจเสียงอย่างนี้พอใจกลิ่นอย่างนี้แล้วกลิ่นก็ดีเสียงก็ดีมันทําให้เราดีขึ้นแล้วมันทําให้เราเร็วลงได้ไหมเราจะมีความสุขเราจะมีความทุกข์มันอยู่ที่กลิ่นที่เสียงหรือมันอยู่ที่จิตเนื้อแท้จริงๆมันต้องอยู่ที่จิตว่ไอ้กลิ่นก็ดีเสียงก็ดีไม่มีความหมายเมื่อฟังแล้วมันก็เป็น,นาตาไปเลย หายไปเลยแล้วเราเวลามันไปแล้วเราไปดึงกลับมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไปยุ่งกับม,มันทําไมไปสนใจกับเสียงไปสนใจกับกลิ่นทําไมสําหรับรถก็เหมือนกันเวลาจะกินเข้าไปเลือกรถอย่างนั้นเลือกรถอย่างนี้หน,น่นดีนี่อย่างนี้มันถึงจะดีอย่างนี้ไม่ดีต้องกินอย่างนั้นมีอย่างนี้กินไม่ได้องไปกินอย่างโน,น้น ของที่กินเข้าไปแล้วทั้งหมดเลือกแล้วแต่รถเลิศทั้งสิน้นเป็นรสที่เราพอใจแต่ถ้าว่ากินแล้วถ้าถ่ายมากราบเข้าไปกินใหม่ได้ไหมใบของที่ถ่ายลงไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วมันเนื่อนจากของที่มีรถเลิศที่เรากินเลือกกินมาอย่างดีแล้วแล้วเราจะกินใหม่ได้ไหม ทุกคนนี่เห็นจะนึกว่าเอะนร้งรงตานี่ยบ้าให้กินขี้เนี่ยจะว่าบ้าว่าดีก็ช่างแท่รถมันดีเรากินมันใหม่ถึงที่ไม่เปลืองเราก็กินไม่ได้ทําไมจะกินไม่ได้สกปรกไอของสกรปรกํำเป็นอะไรเปอาหารใช่ไหม นั้นก่อนจะกินคุอย่าสนใจในรสพเบิงการละสังโยต้องพิจารณาเป็นอาหารีปริโกโดยสัญญามีบรรดาพระเนนทั้งหมดจงระวังให้ดีนะเวลาที่ฉันข้าวทุกเวลาต้องพิจารณาหาันเป็นอาหารีปติโกโดยสัญญา ว่าเราจะไม่กินเพื่อติดในรสเราจะไม่กินเพื่อติดในกลิ่นเราจะไม่กินเพื่อความอ้่นพีเราจะไม่กินเพื่อความผ่องใสเราจะไม่กินพ,นพยังกิเลสให้เกิดขึ้นเราจะกินพยังอัตภาพไปเป็นไปจงยาติดในรถถ้าติดในรถหลงในรถไม่พิจารณาอย่างนี้และจงพิจารณาว่าอาหารนี่มาจากพื้นฐานจากการสกปรกเพราะว่า ธาตุพืชทั้งหมดสปกปรกสัตว์ทั้งหมดสปกปรกเมื่อปรุงเข้าแล้วก็มารวมกันกินเขาไปแล้วมันก็สปกปรกเมื่ออาหารเป็นที่เลี้ยงร่างกายสปกปรกร่างกายมันก็สปกปรกท่านั้นเราจะไม่ติดในรถอาหารเราจะไม่ติดในร่างกายของเราเราจะไม่ติดในร่างกายเขาบุคคลอื่นเพราะมันเป็นของสปกปรกต้องพิจารณาอย่างนี้นะ ถ้าไม่พิจารณาก่อนลงนรกทุกองค์เวลาก่อนชันอาหารรดทราบไว้ด้วยถ้าตายแล้วไปตกนรกจะมาโทษกันว่าไม่สอนเป็นอันว่ารถเราก็ไม่ติดเพราะว่ารถมันผ่านปลายลิ้นกับโคลกลางลิ้นแลว้วก็หายไปที่คนลิ้นมันก็ไม่รู้สึกรถรถมันทําให้เราหนุ่มขึ้นไหมถ้าเราแก่ มันก็ไม่สามารถจะสร้างคนแก่ให้เป็นคนหนุ่มได้แล้วมันก็ไม่สามารถจะสร้างคนที่มีโครคภัยไข้เจ็บงอมแงมให้มันหายจากโรคได้เป็นอันว่ารถไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับรรบุคคลผู้ติดเป็นเพียงว่ากินเข้าไปพยาะยังภาพเป็นไป,ไปยาสนใจในรถนี่เราห้ามอะไรห้ามลินเลยห้ามไม่ได้ต้องห้ามใจ รูปก็ไม่อนกันไม่ใช่ห้ามตาเสียงก็เหมืนกันไม่ใช่ห้ามหูกลิ่นไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามจมกูกลิ้นไม่ใช่ห้ามลดห้ามใจบอกใจว่าจงอย่าติดในสภาวะอันนั้นว่ามันมีสภาพไม่เที่ยงแล้วก็มันักมีการสลายตัวไปในที่สุดสำหรับการสัมผัสระหว่างกายต่อกายก็เหมือนกัน ไอ้กายต่อกายเนี่ยมันไม่รู้สึกมันมีสภาพเป็นผู้หลักผู้ตอเป็นผีแต่สิ่งที่รับสัมผัสจริงๆมีความรู้สึกก็คือใจบอกใจว่ากายที่เข้าไปสัมผัสกับกายไอ้กายตัวนี้มันเป็นอะไรหันก็ไปดูปริโกระบับในอาการสามสิบสองมันสะอาดด้วยสกรปรกหันเข้าไปดูในธาตุสี หันก็ไปดูในวันนวสศีก้าว,ว่ากายที่กำลังสัมผัสอยู่เนี่ยมันน่ารักหรือมันสะอาดหรือมันสะกะปรกเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับถุงอุจาระเคลื่อนที่หรือเหมือนกับซากศพเคลื่อนที่นีม่มาธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจก็จงหลีกธรรมารมณ์อย่างอื่นเสีย จับไว้อันเดียววาภาพร่างกายของคนคนดีของสัตว์คนดีของเราคนดีของเขาคนดีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดเรารับทราบแล้วว่ามันไม่ใช่เราและไม่ของเราเราจะไม่ยึดถือมันต่อไป อันนี้เป็นสําหรับน,รนัยตนนีนก็ดีในปัญญาขันก็ดีเป็นวิปัสนาญาณทั้งหมดเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นสมบัติของตัณหาที่สร้างขึ้นเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในทํากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าเราจะยึดถือมัน ถ้าเราเปลื้องมันเชียนได้เมื่อไรเราจะมีขจิตเป็นสุขเมื่อนั้นเวน,นั้นว่าองค์สมเด็จพระพักกวันบรมศาสดาให้พิจารณาหาความจริงจากรูปสิ่งที่ตาเห็นจากเสียงที่เข้ามาสัมผัสหูจากกลิ่นที่มาสัมผัสจมูกจากรถที่เข้ามาสัมผัสลินจากกายที่มาสัมผัสกาย แล้วก็จากอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจนี่ศูนย์แห้การปฏิบัติจริงๆก็คือระวังที่ใจตัวเดียวถ้าใจยอมรับนับถือก็อขึ้นความเป็นจริงรู้ว่ามันเป็นอะไรเสร็จแล้วแล้วมายึดถือในมันการเจริญมหาสติปัฏฐานไม่ใช่ไปเจาะเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งต้องใช้อารมณ์ทั่วทั่วไป ม่ใช้ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนนาปานุสติกรรมฐานต้องทรงเป็นปกติในเวลาปฏิบัติขบัญดาติท่นพุทธบริษัทก็ไม่ได้บังคับว่าต้องนั่งหรือต้องนอนต้องยืนต้องเดินท่านจะนั่งท่านไหนจะนอนท่านไหนจะยืนท่านไหนจะเดินจงกรมท่านไหนกท็ทําได้ตามปกติ ถ้าจิตมันฟุ่งซ่านก็น้อมจิตไปจับอนาปานสติกรรมฐานจิตมันรักสวยรักงามก็ไปคว้าเอาปฏิกูลระบบทาตุวมบบนวบสีมาใช้ถ้าจิตมันเมาในเวทนาใดๆก็ไปดูในเวทนานุวัสนาถ้าเป็นการควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวจริงๆต้องจับอยู่ที่จิตตานุวัสนาเป็นปกติ ถ้ายึดศูนย์จิตตานุภัสนาเป็นปกติและอารมณ์เลวมันจะเกิดขึ้นไม่ได้กำลังใจขมันดาแต่พุทธบริษัททั้นหลายก็จะเข้าจุดสูงสุดคือพระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าต้องการสำหรับการแนะนำในพระกรรมฐานในมหาติปถานนาสูตรบทว่ายตนะสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี่ไปขบันดาท่านหลาย พยายามทรงกายตามอธัธยาศัยที่ท่านจะเบืองทรงนั่งนอนยืนเดินยังได้ตามอธัธยาศัยแต่ทรงอารมณ์ใจไว้ในอยตนะพยายามทําลายสัญญาั้องสิบประการตามความมุ่งหมายที่องค์สมเด็จพระกิติมารทรงแนะนําจึงกว่าจะได้เวลาสมควรของท่านสวัสดี